เจมส์ ที่รัก เกิดอะไรขึ้นกับคุณ หลังจากที่เราแยกกันในทางเดินยาว คุณจำฉันสลับกับคนอื่นหรือเปล่า <laughs> คุณขี้ลืมเสมอเลยนะ จำตอนนั้นที่โรงแรมได้ไหม คุณอัดเทปใหม่อีกแล้วเหรอ เอาน่า ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่ฉันแค่ชอบที่นี่ มันเงียบสงบมาก ในฝันที่กระสับกระส่าย ฉันเห็นเมืองนั่น คุณสัญญาว่าจะพาฉันไปที่นั่นอีกครั้งสักวัน แต่คุณก็ไม่เคย ตอนนี้ ฉันอยู่คนเดียวที่นั่น ในสถานที่พิเศษของเรา
แค่เอาปืนจ่อไว้ที่หัว ตั้ง
นายจะฆ่าเขาเพียงเพราะเขามองนายไม่ได้นะ
<laughs> อยากให้นายเห็นหน้าตัวเองจัง
ปล่อยหนู
โทษนะ Laura ถ้าหนูวิ่งไปทั่วแบบนี้อาจจะบาดเจ็บได้นะ
เจ็บจากอะไรล่ะ
ที่นี่มันต่างจากที่ฉันจำได้ ฉันไม่คิดว่าเธอจะอยู่ที่นี่อีกแล้ว
ทั้งเมืองนี้ จะดีสักกว่าถ้าคุณออกไปจากที่นี่
ใช่ นายพูดถูก
คุณบอกว่าเอาไปหมดแล้วนี่ แต่คุณลืมวิดีโอเทปที่เราทำ
คุณรู้เรื่องนั้นได้ยังไง คุณไม่ใช่ Maria เหรอ
ฉันไม่ใช่แมรี่ของคุณ
แล้วคุณคือ Maria ใช่ไหม
ฉันเป็นได้ ถ้าคุณอยากให้ฉันเป็น
หนูรู้เรื่องแมรี่ได้ยังไง
คุณเห็นมันด้วยเหรอ สำหรับฉันมันก็เป็นแบบนี้มาตลอด
ไม่สำคัญว่าฉันเป็นใคร ฉันอยู่นี่เพื่อคุณเจมส์ ดูสิ ฉันมีตัวตนจริงๆ